สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ ก็วันนี้ฟุตบอลรายการสำคัญที่สุดยังคงเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม วันนี้จะเตะกันอีก แปด คู่ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่ามีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ มีทีมใหญ่ลงเตะกันเพียบเลยนะครับผม อาวันนี้นะครับก็เรื่องของทีเด็ดนะครับ ก็คัดมาฝากกัน สอง คู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะไม่รอช้าแล้วกันนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างบาร์เซโลนาครับ จะเปิดบ้านเจอกับวิกตอเรียเพลเซนจากเช็กนะครับ บาร์เซโลนาตอนนี้กำลังผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงประตูได้มากมายนะครับ ตลอดช่วง สามสี่ เกมที่ผ่านมานี่คือยิงได้ยังต่ำสามลูกขึ้นไปนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดนี่ก็คือการบุกไปถล่มเซบีย่านะครับมา สาม ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ส่วนเพลเซนนี่ผ่านรอบคัดเลือกมานะครับ นัดก่อนนี่เจอกับคาราบักก็ชนะมา สอง เกมเหย้าเยือนนะ ด้วยสกอร์รวม สองต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ผลงานในลีกค่อนข้างดีนะครับ ชนะมา สาม เกมติดต่อกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับ การไปเยือนบาร์ซ่าก็ถือเป็นงานที่หนักมากๆ เพราะว่าชื่อชั้นกับเรื่องของคุณภาพทีมเนี่ยมันเป็นรองชัดเจนนะครับ บาร์ซ่านี่คือแข็งแกร่งกว่าทุกตำแหน่งนะครับ ตั้งแต่ประตูยันกองหน้าเลยนะครับ ยิ่งกองหน้านี่คือมีตัววางผลได้เพียบนะครับสำหรับบาร์ซ่าไม่ว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่นะครับ ลาฟินยา แล้วก็เลวันดอฟสกี้นะผมเชื่อว่าวันนี้บาร์เซโลนามีโอกาสที่จะชนะได้สูงมากๆนะครับ ส่วนราคาที่เปิดมาวันนี้นะครับเขาให้บาร์เซโลนาต่อ สองจุดสองห้า นะครับ อาจจะดูแพง แต่ด้วยความที่พวกเขาชื่อชั้นเหนือกว่าเยอะนะ แล้วก็สถิติการเจอกับทีมที่อ่าลองบอลกว่ามากๆนะคิดว่าบาร์ซ่าไม่น่าพลาดนะครับ ผมคิดว่าวันนี้สองประตูน่าจะมีนะ ส่วนจะยิงขาดไม่ขาดเนี่ยก็ต้องลุ้นกัน แต่ว่าดูแล้วโอกาสของบาร์เซโลนาที่จะยิงขาดนั้นมีมากกว่า ก็ให้เลือกเชียร์ที่บาร์ซ่าก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะที่ผมจะหยิบมาฝากกันในวันนี้ก็จะเป็นอ่าในส่วนของสเปอร์แล้วกันนะครับ สเปอร์วันนี้จะเล่นในบ้านเจอมักเซยนะครับ มักเซยก็เป็นทีมที่ปีนี้มาดีนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมนะ ในลีกเออร์นี่คือยังไม่แพ้ใครตลอด หก เกมที่ผ่านมานะครับ เป็นการชนะถึง ห้า เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะครับ ส่วนสเปอร์ก็เช่นกันนะครับ ของคอนเต้ก็ปีนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะไป สี่ เสมอ สอง นะครับ ผลงานยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ ในเรื่องของเกมรุกก็ถือว่าวางผลได้ นักเตะตัวหลักๆ ก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานนะครับ แฮร์รี่เคน ซอนนึงมิน อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นตัวหลักของทีมอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า อ่า ถ้าเทียบกันจริงๆต้องบอกว่าสเปอร์ยังดูดีกว่านะครับผมคือมาร์เซยอาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นนะในปีนี้จากการเสริมทัพมาใหม่เล่นกันได้เข้าขากันมากขึ้นนะครับนักเตะหลายๆคนถือว่าทำงานได้ดีแต่ถ้าเกิดมองเรื่องประสบการณ์นะครับนักเตะหลายๆคนยังด้อยนะครับในเวทีระดับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้สเปอร์ก็ค่อนข้างดูดีกว่ายิ่งคอนเน่ค่อนข้างจะเคี่ยวแล้วก็เคียบหนักอยู่แล้วนะในเรื่องของการ การเล่นนะแล้วก็เรื่องของแท็กติกนะผมคิดว่าวันนี้สเปอร์ก็ยังจัดจ้านกว่านะครับ ราคาเนี่ยเปิดมาอาจจะคิดหนักนิดนึงเพราะว่าสเปอร์ก็ ช่วงหลังจะยิงใครได้ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้เจอมาร์เซยเป็นเกมที่เป็นทางการเป็นเกมที่ต้องจริงจังผมคิดว่าสเปอร์ไม่น่าพลาดนะกับการเก็บชัยชนะในวันนี้ นะครับผม ราคาที่เปิดมาอยู่ที่หนึ่งลูกนะผมเชื่อว่าสเปอร์ชนะได้นะส่วนจะยิงขาดไม่ขาดก็ ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะแต่คิดว่าวันนี้สเปอร์ในบ้านก็มีโอกาสสูงที่ จะชนะขาดได้เหมือนกันก็ให้เชียร์ที่สเปอร์แล้วกันนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับก็ให้เลือกมองไปที่อ่าสองทีมต่อเลยนะก็จะเป็น อ่าบาร์เซโลนาครับแล้วก็อีกคู่นึงจะเป็น ทอตแนมฮอสเปอร์นะครับผมอ่านี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ